สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่สิริพาเพื่อนเข้าครัว วันนี้พี่สิริจะพาเพื่อนมา ทำเมนู แกงคั่วใบชะพูหมูนะคะ นี่ก็เป็นเนื้อหมูพร้อมกับ หมูสามชั้นด้วยนะ นะก็ จะได้นุ่มๆนะ ใช้หมูสามชั้นแล้วก็เนื้อหมูด้วยนะหั่นสไลด์แล้วเรียบร้อย ก็ใบชะพูหั่นแล้วนะคะพร้อมกับใบชะอมนะ เราก็หั่นฝอยนิดหน่อยนะไม่ได้ฝอยละเอียดเนาะ ใบชะอมก็เด็ดเอา เสร็จแล้วก็จะใช้พริกเครื่องแกงเนาะ จะใช้ทั้งพริกเครื่องแกงเผ็ดแล้วก็ ใช้พริกเครื่องแกงแกงใต้เนาะนิดหน่อย ใบมะกรูดกะทิ วันนี้จะปรุงรสด้วยอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็ไป ดูชมตอนที่พี่สิริปรุงนะคะ ว่าเราจะทำกันอย่างไรไปติดตามชมค่ะ ก่อนอื่นเราเอากะทิ กะทิเนี่ยเราก็ใช้ส่วนหนึ่งอะนะกล่องหนึ่งมันจะสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะเพื่อนนะ ใช้เป็นกะทิกล่องนะสะดวกสบาย แล้วก็ใช้เครื่องแกง ใช้เครื่องแกง แดงเนาะ ก็ใช้หนึ่งช้อน ใช้เครื่องแกง สีเหลืองอีกหนึ่งช้อน เสร็จแล้วเราก็ผัด ในเวลาในเวลาที่เราผัดเครื่องแกงให้หอมนะ เราก็ ใส่ ใบมะกรูดลงไปผัดด้วย ฉีกเอานะเพื่อนนะ สีก็จะไม่หั่นนะใช้ฉีกเอาเพราะว่ามันจะหอมดี ผัดไป พอเราผัดเครื่องแกง หอมแล้วนะคะ นี่ ก็ ผัดจนเครื่องแกงหอมและแตกมันเนาะ เริ่มแตกมันแล้วเนาะเพื่อนเราก็ใส่เนื้อหมูลงไป ในระหว่างนี้ที่เราผัดเครื่องแกงกับหมูเราก็เติม กะทิส่วนที่ อีกส่วนหนึ่งเนาะเราก็จะ เป็นหางกะทิเนาะเจือจางสักหน่อยนะ เพราะว่าเจือจางกับน้ำต้มสุก เพราะว่ามันถ้าเป็นกะทิกล่องเลยทั้งหมดมันจะเข้มข้นมากนะเพื่อนนะจะข้นเกินไป นี้เราก็จะแกงแบบแกงคั่วนะ เราก็จะปิดฝาไว้นะเพื่อนเพื่อรอให้เครื่องแกง น้ำแกงเดือด ตอนนี้น้ำแกงเราก็เดือดแล้วนั้นเพื่อนเนาะ เดือดได้ที่แล้วเมื่อกี้พี่สิริก็ ลืมบอกเพื่อนๆเนาะ เพราะว่ามันจะต้องมีกะปินะกะปิกับ เอ่อกะปิสักช้อนหนึ่งช้อนแกงเนาะ แล้วก็ หัวหอม เนาะตำกับพริกไทยนะมันก็จะเป็นแกงคั่วที่ออกรสชาตินัวมาก นะถ้าเราทำแกงคั่วต้องมีกะปิ นะพอดีว่าพี่สิริอ่ะ ไม่ได้ ลืมว่าเราอ่ะไม่ได้ใส่ ไม่ได้โขลกเครื่องแกงเองนะ ถ้าโขลกเครื่องแกงเองพี่สิริก็จะใส่กะปิลงไปพร้อมกับเครื่องแกง วันนี้เราเป็นเครื่องแกงที่เราไป ซื้อหามา เมื่อวานพี่สิริไปตลาด แล้วก็ไปซื้อเครื่องแกงมา จาก ในร้าน เฟรชมาร์ท ไม่ได้ทำเองไม่ได้ตำเองเนี่ยเครื่องอันนี้ก็ เราก็จะเคี่ยวเครื่องแกง หัวกะทิเนี่ย ให้หอมๆนะคะเนี่ยตอนนี้ก็สุกหมูเราก็เริ่มสุกได้ที่แล้วนะเพื่อนนะ เนี่ย เราก็ จะชิมรสชาตินะ เนี่ยหอมแล้วเพื่อน เราก็จะปรุงรสเลยนะคะ เราปรุงรสว่าเราชอบรสอะไรก็ใส่ลงไป ชอบหวานก็ใส่หวานชอบเค็มก็ใส่เค็มนะคะ แต่ว่าตอนนี้พี่สีชิมก่อน เครื่องแกงก็ก็ข้นดีนะเพื่อน อืม นัว อร่อย สิ่งแรกพี่สีขอใส่ออกน้ำตาลนิดนึง นี่ประมาณนี้เนาะน้ำตาลประมาณหนึ่งช้อน แล้วก็น้ำปลา สักหน่อย น้ำตามะเขือเรล อร่อยดี ใส่น้ำปลา หนึ่งช้อนเหมือนกัน อ่า น่าจะนัวแล้ว อร่อยแล้วเพื่อนๆใส่ ใบชะพลูลงไปโลด ใส่ใบชะพลูแล้ว ก็กดใบชะพลูให้ ลงไปอยู่ในน้ำแกง อยู่ในน้ำแกง นี่ เป็นว่าเสร็จแล้วสำหรับ แกงใบชะพลูวันนี้แกงคั่วใบชะพลู ใบชะพลูเราก็ปลูกเอง ชะอมของเราเอง นะ เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์พร้อมเสิร์ฟ ใครหิวก็แวะมานะคะเพื่อนๆนี่ ปิดไฟ พร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า นี่ค่ะ แกงคั่วใบชะพลูนะคะ ใบชะพลูเป็นพืชสมุนไพรนะเพื่อนๆนะ พืชสมุนไพรที่ ช่วยลดความดัน นะความดันความดันสูงความดันต่ำนะคอเลสเตอรอล ในร่างกาย สูงนะคะ ก็จะทำให้เกิดเป็นโรคความดันนะคะ มีมวลธาตุเหล็ก อย่างชนิดอย่างดีนะสารอาหารธาตุเหล็ก นะคะ ก็ ช่วยกัน เป็น โรคความดันแล้วยังเป็น ป่วยที่เป็นอาการ เหน็บชานะ บำรุงสมองอย่างดีนะคะนี่คือประโยชน์จากพืชสมุนไพรใบชะพลูวันนี้ก็ เอาแกงคั่วหมู นะแกงคั่วใบชะพลูใส่หมูนะอร่อยๆมาฝากเพื่อนๆถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้เมนูนี้ก็ตามมาทานข้าวพร้อมกันนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปเมนูอร่อยๆจากครัวพี่ศิรินะไปตักข้าวพร้อมเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆพร้อมเสิร์ฟจ้า แกงคั่วหมูใบชะพลู แกงคั่วหมูใบชะพลูของพี่ศิริเสร็จแล้วเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า ใครอยู่ก็แวะมานะคะ น่ากินไหมคะ